สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศุภานันท์ เกิดทอง อยู่สฟ2/1รหัส 017 วันนี้มาพูดถึงเรื่องประโยชน์ของเกม ประโยชน์ของเกม เกมไม่ได้เป็นเพียงกิจกรรมเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น แต่ยังมีประโยชน์มากมาย ทั้งในด้านการศึกษา พัฒนาทักษะ และเสริมสร้างบุคลิกภาพ โดยสามารถสรุปประโยชน์ของเกม 1. ช่วยพัฒนาทางด้านสติปัญญา เช่น กระตุ้นการคิดวิเคราะห์ การวางแผน และการตัดสินใจ ส่งเสริมทักษะการแก้ปัญหา พัฒนาความจำ และสมาธิ เกมบางประเภทช่วยฝึกตรรกะและความคิดสร้างสรรค์ เช่น เกมปริศนา เกมคณิตศาสตร์ 2. ส่งเสริมทักษะทางสังคม เช่น เกมกลยุทธ์ ช่วยให้ผู้เล่นได้เรียนรู้การสื่อสาร การทำงานร่วมกัน และการเป็นผู้นำหรือผู้ตาม ช่วยพัฒนาทักษะในการแก้ไขความขัดแย้ง สร้างความสัมพันธ์และมิตรภาพระหว่างผู้เล่น 3. ส่งเสริมพัฒนาการด้านอารมณ์ เช่น เกมช่วยให้ผู้เล่นเรียนรู้การควบคุมอารมณ์ เช่น ความตื่นเต้น ความผิดหวัง หรือความดีใจ สร้างแรงจูงใจและมั่นใจในตนเอง สอนให้รู้จักแพ้ ชนะ อย่างมีน้ำใจนักกีฬา 4. พัฒนาทักษะทางด้านร่างกาย เช่น เฉพาะเกมที่ใช้การเคลื่อนไหวหรือกิจกรรมกลางแจ้ง พัฒนาเรื่องการประสานงานของมือและตา เช่น เกมกีฬาหรือเกมที่ใช้มือ เพิ่มความแข็งแรง ความคล่องตัว และความเร็ว ช่วยให้ร่างกายได้ออกกำลังกายและเสริมสร้างสุขภาพ 5. ใช้เป็นการสื่อสารเรียนรู้ เช่น เกมสามารถใช้เป็นเครื่องมือช่วยสอนในห้องเรียนได้ เกมการศึกษา ช่วยให้นักเรียนเรียนรู้เรื่องยากๆ ได้อย่างสนุกสนานและเข้าใจมากขึ้น เกมจำลองสถานการณ์ช่วยฝึกทักษะวิชาชีพ เช่น แพทย์ นักบิน นักบริหาร 6. สร้างความบันเทิงและคลายเครียด เช่น เกมช่วยให้ผู้เล่นรู้สึกสนุก ผ่อนคลาย ลดความเครียดจากการเรียนหรือการทำงาน เป็นกิจกรรมสันทนาการที่เหมาะสมสำหรับทุกวัย 7. การปลูกฝังคุณธรรมและค่านิยมที่ดี เช่น เกมหลายเกมช่วยปลูกฝังเรื่องความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบ ความเคารพกติกา ช่วยให้เรียนรู้เรื่องจริยธรรมและน้ำใจนักกีฬา ขอบคุณค่ะ